ทหารคอมมิวนิสต์ลาวแดงเก๊กหล่อ เงินเดือนบ่ถึง 3,000 ไปล้างส้วมอยู่ฝั่งไทยพุ้นได้เงินหลายกว่าไป สิไปเฮ็ดหยังได้เงินเดือนส่ำนั้น สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงเช้า วันหยุด ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้อง พูดถึงทหารคอมมิวนิสต์ลาว หลายคนก็ตั้งคำถามเนาะ โดยเฉพาะพี่น้องในฝั่งไทย ก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าเงินเดือนไม่ถึง 3,000 บาท อยู่ได้ยังไง ใช้ชีวิตยังไงนะครับ ประเด็นก็คือว่ามีทหารลาวคนนี้แหละนะครับ เห็นเขาไปคอมเมนต์ในเพจเพจหนึ่ง เป็นเพจมุมมองเพื่อนบ้าน เพราะว่ามุมมองเพื่อนบ้านบางทีก็โพสต์เกี่ยวกับทหารลาว หรือว่าทหารคอมมิวนิสต์ลาว เขาก็เลยมาคอมเมนต์ เขาบอกว่าเงินเดือนไม่ถึง 3,000 แต่ก็มีความสุข สามารถกินเหล้ากินเบียร์ได้ทุกวัน พะนะ นะครับ คือการกินเหล้ากินเบียร์นี่แสดงถึงว่ามีความสุขนะครับ เป็นวัฒนธรรม คนที่กินเหล้ากินเบียร์ได้ทุกวันแสดงว่าคนมีเงิน คนรวย ก็รสนิยมแบบพวกลาวแดงไงนะครับ คุณจะสังเกตนะครับ ไม่ว่าทหารลาว ตำรวจลาว ข้าราชการในลาวเนี่ย เขามักจะถ่ายรูปกับขวดเหล้าขวดเบียร์ เพราะว่าคือในมุมมองของเขานะครับ รสนิยมเหมือนเขา เขาเรียกว่าหล่อเท่ การที่ถ่ายรูปข้างขวดเหล้าขวดเบียร์ หรือว่าเป็นลังๆ ยกมานี่ มันหมายถึงคนมีอันจะกินนะ ใน สปป.ลาว นะครับ ถ้าคือเขาเรียกว่าเป็นความสุขในแบบของเขาไง ใช่ไหม ถ้าจะให้เขาไปถ่ายที่หรูๆ ไอคอนสยาม สยามพารากอน อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีไงครับ จะให้ไปถ่ายตรงไหน ตรงรถไฟความเร็วสูงเหรอ ที่มันเจริญที่สุดสำหรับพวกคอมมิวนิสต์ลาว ที่เขาอ้างว่ามีรถไฟความเร็วสูงเนี่ย คือมันก็ถ่ายเยอะแล้วไหมนะครับ หรือว่าจะให้ไปถ่ายตรงไหน บิ๊กซีเหรอ บิ๊กซีประเทศไทยก็มีไม่ต่ำกว่า 50 สาขา 100 สาขา 1,000 สาขาแล้วมั้ง เซเว่นก็มีเยอะแล้วนี่ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาอวดอ้างเขานะครับ ก็ต้องถ่ายเป็นขวดเหล้าขวดเบียร์ เรื่องกินเหล้ากินเบียร์ คนไทยก็ไม่สู้ไงนะครับ ในสังคมลาวทั้งผู้หญิงผู้ชายกินเหล้ากินแอลกอฮอล์เก่งนะครับ หล่อเท่แสดงถึงว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะสามารถกินเหล้ากินเบียร์มีความรับผิดชอบกับตัวเองนะครับ คืออันที่จริงเนี่ยนะครับ ถามว่าถ้าคนไทยเขาอยากกินนะครับ เขาซื้อวันละ 3,000 ลังก็ยังได้มั้งถ้าทหารไทยเขาอยากกินออกสื่อ แต่ว่าทหารไทยเขามีกฎระเบียบ คุณจะมาถ่ายรูปใส่ชุดตำรวจทหารนั่งกินเหล้ากินเบียร์กับเด็กผู้หญิงอายุ 17-18 เหมือนที่เป็นข่าวอายุ 13-14 เหมือนที่เป็นข่าวในสปป.ลาวมันไม่ได้ ทหารไทยเขามีกฎระเบียบพี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทหารไทยตำรวจไทยนี่ ใส่ชุดตำรวจแล้วไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์กับเด็กอายุ 13-14 ผู้หญิงเนี่ยได้มันได้ไหมมันเหมาะสมไหม มันก็มีแต่ในสปป.ลาวไงครับ คือมาตรฐาน ทหารลาวนะมาตรฐานนะครับ คือไม่ได้มีระเบียบวินัยนะครับไม่ได้มีระเบียบวินัยคุณไม่เห็นนะครับตำรวจลาว ทหารลาวบางทีใส่ชุดนะครับตำรวจ เอาเสื้อออกข้างนอกนะครับ เสื้อเนี่ยยาวไปถึงหัวเข่าก็มีนะฮะเหมือนเป็นตัวตลกนะครับ มันเหมือนทหารชนเผ่าอะไรชนเผ่านะฮะมันไม่ใช่ทหารประเทศใดประเทศหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มีประเทศไหนที่เขาแต่งตัวมกซกขนาดนี้นะ ฮะ ผมเลยอยากแนะนำนะครับว่าทหารลาวแดงเนี่ย คือไม่ต้องเก๊กหล่อนะฮะไม่ต้องไปพูดถึงประเทศไทยหรอกว่าทหารไทยไม่มีปัญญาซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินไม่ได้มีความสุขเหมือนทหารลาวเงินเดือนถูกก็มีความสุขนะครับ ก็มีเงินแค่ซื้อเบียร์ไง เงินเก็บไม่มี นะครับไม่มีเงินในบัญชีไม่มีปัญญาซื้อแน่นอนนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ทีนี้คือ คนบอกว่าทหารลาวอยู่ได้ยังไงนะครับก็กินหญ้าไง หากินหญ้าไงกินหญ้าคืองัวคือควายไปซื้อนะครับพี่น้อง พอรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวหลอกใช้ก็เรียกไปรับใบหย่องย่อ ก็ใจฟูขึ้นมาอยู่ต่อนะฮะ พอมีข่าวว่าข้าราชการทหารตำรวจในลาวลาออก รัฐบาลลาวก็เลื่อนขั้น นะฮะ เลื่อนขั้นมีใบประกาศให้เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่เพื่อสังคมปะนะ ลองถามหน่อยว่า ยุคเศรษฐกิจทุกวันนี้ในสปป.ลาวนะใบหย่องย่อนะหรือว่าใบยกย่องอะไรนะ เอาไปแลกเป็นเงินได้ไหม เอาไปซื้อน้ำมันได้ไหมก็ไม่ได้ นะครับเงินเดือนเท่าเดิมนะฮะ ไม่ได้มีความภูมิใจนะสำหรับผมว่าคือ เลิกไปล้างส้วมดีกว่า เอาตรงๆครับ ไปล้างส้วมอยู่ฝั่งไทยได้เงินเยอะกว่า ได้เยอะจริงๆครับ ล้างส้วมที่ฝั่งไทยเดือนหนึ่ง 10,000 อัพนะครับ ไม่เห็นแล้วครับ พ่อบ้านแม่บ้านไปทำงานที่เมืองไทย ทำงานหุงงานห้างเดือนนึงก็เป็นหมื่นขึ้น ล้างส้วมในห้องนงห้องน้ำ อยู่ตามห้าง เขาได้เงินนะครับ ยังดีกว่าอะไรมานั่งเฝ้ารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว มารับใช้ระบอบคอมมิวนิสต์ลาว เงินเดือน 2,700 3,000 แล้วยังจะมาอวดว่าทหารลาวมีความสามารถ มีประสบการณ์เก่งด้านนู้นด้านนี้ เช็คประวัติได้ไม่เคย ไม่เคยนะครับ ไม่เคยชนะใครเลย เป็นแต่เมืองขึ้นทุกประเทศ ใครจะไปยึดลาวไม่ถึง 2 เดือนนะครับ ถ้าเขาจะยึดจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับอาวุธทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าได้ฝึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นะครับ ความล้าหลังเนี่ย ทุกประเทศนะครับ ประเทศไหนที่เจริญ อ้าว พูดตรงๆนะ เศรษฐกิจดี การเงินดี ประเทศนั้นคือมีกองกำลังที่มั่นคง มีความสามารถนะครับ ประเทศที่ยากจนนะครับ อย่าไปเชื่อครับ ทุกวันนี้มันขับเคลื่อนด้วยเงินหมดเลยนะครับ เงินต้องมีสนับสนุนกองทัพนะฮะ บางคนไปเปรียบเทียบนู่น เกาหลีเหนือมีอาวุธยุทโธปกรณ์ พวกสายคอมมิวนิสต์นะฮะ เกาหลีเหนือกับปูตินจับมือกัน โอ้ย เกาหลีเหนือดังสนั่นนะฮะ มีอาวุธนิวเคลียร์ แต่พอไปเช็คดูนะครับ เกาหลีเหนือมีแค่ 50-60 ลูก ไม่เท่าอิสราเอลด้วยซ้ำนะครับ ประเทศจีนก็เหมือนกัน มีไม่ถึง 1,000 ลูกนะครับ ประเทศอื่นๆ โน่น อิสราเอลนู่นมีมากกว่าเกาหลีเหนือไม่รู้กี่เท่า เขายังไม่คุยเลยนะฮะ มันขึ้นอยู่กับสื่อในการนำเสนอ สื่อไหนที่เป็นสื่อฝ่ายจีน ก็ต้องตรงข้ามอเมริกา มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ลองไปดูสื่อฝ่ายชาติตะวันตกดิ เขามองข้ามแม้กระทั่งจีน ทั้งเกาหลีเหนือไม่ได้เป็นคู่แข่งของนาโต้งนาโต้อะไรเลยนะครับ คู่แข่งก็คือรัสเซียนะครับ เขาพยายามล้มสหภาพโซเวียต สหภาพ ล้มรัสเซียได้ จีนก็หมดแล้วนะครับ จีนในอดีตไม่ได้เก่งนะฮะ ยังญี่ปุ่นยังบุกจีนอยู่เลยนะครับ จะมาฟื้นตุงฟื้นตัวหาเหวอะไรเร็วขนาดนี้ ไม่มีหรอก โม้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ทหารลาวเขาภูมิใจนะครับ เขาเก่ง ประสบการณ์สูง สมรภูมิร่มเกล้าชนะทหารไทย เพิ่นได้เพิ่นจองไว้ <laughs> นะครับ บ่ให้ไผเชื่อไผก็บ่เชื่อเด้อครับพี่น้อง เงินเดือน 2,700 นะครับ สิเฮ็ดหยังได้ครับพี่น้อง ซุมื้อนี้เนาะ สวัสดีครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ